สวัสดีครับเพื่อนๆและทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บริเวณ marina barrage ของ Singapore นะครับ ซึ่งเป็นเขื่อน กักเก็บน้ำจืดนะครับ ที่สร้างขึ้นใหม่ ซึ่งสร้างขึ้นใหม่เมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับ อันนี้นะครับก็คือเป็น บริเวณเขื่อนนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณปากแม่น้ำ ของ Singapore นะครับ เป็นสถานที่ที่ใช้กักเก็บน้ำจืดนะครับ ซึ่งเอาไว้ใช้ภายในประเทศ จากข้อมูลรายงานว่าเขื่อนนี้นะครับ มีความกว้าง สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ แล้วก็สามารถที่จะกักเก็บน้ำจืดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของปริมาณน้ำที่ใช้ภายในประเทศนะครับ นอกจากนั้นนะครับ วัตถุประสงค์ในการสร้างเขื่อนนี้นะครับ ก็ มีอยู่ สองสาม วัตถุประสงค์ด้วยกันนะครับ อันดับแรกก็คือสร้าง เอาไว้เก็บน้ำจืดเพื่อใช้ในประเทศนะครับ อันดับที่สองก็คือเอาไว้เป็นสถานที่ที่ใช้ เล่นกีฬาทางน้ำนะครับ ซึ่งบริเวณนี้ โดยทั่วไปถ้าเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมี กีฬาทางน้ำนะครับ มีผู้คนมาเล่นกีฬาทางน้ำนะครับ ไม่ว่าจะมาพายเรือคายักหรืออื่นๆนะครับนอกจากนั้นนะครับก็จัดสร้างขึ้นไว้เพื่อเป็นสถานที่พักผ่อนนะครับ ซึ่งบริเวณด้านบนเนี่ยนะครับ บริเวณดาดฟ้าเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นลานกว้าง ซึ่งเวลาแดดร่มลมตกนะครับ คนก็จะมานั่งเล่นกันนะครับ นั่งตากอากาศนั่งพักผ่อนนะครับ บางก็มา เล่นว่าวนะครับ บ้างก็มาตากอากาศชมวิวนะครับ เพราะว่าถ้านั่งอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นภูมิทัศน์ของประเทศ Singapore ที่สวยงามนะครับ ก็จะเห็น Singapore ไฟเออร์นะครับ ซึ่งเป็นชิงช้าสวรรค์อยู่ตรงนู้นนะครับ แล้วก็จะเห็นโรงแรมและรีสอร์ทนะครับ ที่บริเวณยอดตึก ออกแบบเป็นรูปเรือนะครับ แล้วก็มีสระว่ายน้ำอยู่ด้านบนนะครับ แล้วก็สามารถที่จะมองเห็นตัวเมืองนะครับ มองเห็นบริเวณ downtown ของ Singapore ได้อย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นสถานที่ที่เหมาะอย่างยิ่งที่จะ มานั่งพักผ่อนในวันหยุดนะครับ ส่วนด้านในนะครับก็จะเป็น museum เป็นพิพิธภัณฑ์นะครับ ซึ่งได้จัดแสดง ภาพจำลองนะครับ จัดแสดงเรื่องราวต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ marina barrage ตรงนี้นะครับจะเข้าไปข้างในนะครับ
ซึ่งเดี๋ยวผม
แล้วก็จะเก็บภาพมาให้ดูนะครับ ว่าด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ส่วนอาคารที่เห็นด้านหน้านี่นะครับ ก็จะเป็น pump house นะครับ ซึ่งเป็นอาคารที่ติดตั้งปั๊มขนาดใหญ่นะครับ เอาไว้สำหรับสูบน้ำออกนะครับ เอาไว้สำหรับควบคุมระดับน้ำในบริเวณเขื่อนส่วนจุดนี้นะครับก็เป็นร้านขายว่าวนะครับ
นะครับ
ก็ดังที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ว่าบริเวณบนดาดฟ้า เวลาแดดร่มลมตกนะครับ คนก็มักจะมา เล่นว่าวกันนะครับ อันนี้คือร้านขายว่าวนะครับ ลองไปดูราคานะครับว่าเท่าไหร่ ตัวหนึ่งก็หกสิบเหรียญนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็เป็นแกลเลอรี่นะครับ ซึ่งก็ เปรียบเสมือนเป็น พิพิธภัณฑ์ของ marina barrage นะครับ จากจุดนี้นะครับก็จะเห็นว่า วัตถุประสงค์ก็จะมีสามวัตถุประสงค์ในการที่เขาบอกไว้นะครับ ก็คือหนึ่งเป็น water supply ก็ จัดทำขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำ สำหรับเอาไว้ใช้ภายในประเทศนะครับ ซึ่งคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนประเด็นที่สองก็คือ flood control นะครับ ก็คือ ทำไว้เพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับ เป็นเขื่อนป้องกันน้ำท่วม เมื่อน้ำเยอะน้ำสูงเกินไปนะครับ ก็ ใช้ปั๊มปั๊มออกนะครับ แต่ถ้าน้ำน้อยนะครับ ก็มีการกักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ ส่วนประเด็นที่สามก็คือ Lifestyle Attraction ก็คือเอาไว้สำหรับทำกิจกรรมทางน้ำนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็เป็นบริเวณด้านสันเขื่อนนะครับ ก็จะมีคน มาขี่จักรยานเล่นนะครับ มาขี่จักรยานออกกำลังกาย ซึ่งมันจะมีลูปยาวเลยนะครับสำหรับขี่จักรยานนะครับ ส่วนร่มขาวๆแต่ละจุดที่อยู่บนสันเขื่อนนี่นะครับ ก็เป็นจุดที่ติดตั้งปั๊มนะครับ ซึ่งก็เอาไว้สูบน้ำออกนะครับ กรณีที่ระดับน้ำสูงเกินไปนะครับ เพื่อป้องกันน้ำท่วมนะครับ แต่ถ้าน้ำไม่สูงเกินไปก็ ไม่ต้องสูบออกนะครับ ก็เก็บน้ำไว้กักเก็บน้ำไว้ใช้นะครับ แต่ถ้าฝนตกหนักๆน้ำสูงเกินไปนะครับ ปั๊มก็ต้องทำงานสูบน้ำออกนะครับ ส่วนบริเวณนี้นะครับก็ เป็นซีไซด์นะครับ มองออกไป ที่ทะเลนะครับ ก็จะเห็นเรือสินค้ามาจอดทอดสมออยู่เยอะแยะเลยนะครับ ส่วนจุดนี้นะครับก็เป็นบริเวณทางเข้านะครับ ที่ใช้จัดแสดง เกี่ยวกับ marina barrage นะครับ